ตอนนี้ลองสังเกตดูว่า ความว่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้ไหม มีความว่าง มีผู้ไปรู้ความว่างไหม แล้วผู้รู้นั้นเป็นสิ่งที่ถูกเห็นไหม แล้วผู้ที่เห็นนั้นเป็นสิ่งที่ถูกสังเกตไหม เพราะถ้าเห็นว่าความว่างเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ผู้รู้เป็นสิ่งที่ถูกเห็น ผู้เห็นเป็นสิ่งที่ถูกสังเกต ก็เท่ากับว่าเขายังอยู่ในวังวนอยู่ เพราะฉะนั้นทั้งความว่าง ทั้งผู้รู้ ทั้งผู้เห็น ทั้งผู้สังเกต ล้วนแล้วเกิดมาจากความคิด คิดว่าว่างจึงมีว่าง คิดว่ารู้จึงมีรู้ คิดว่าเห็นจึงมีเห็น คิดว่าสังเกตจึงมีสังเกต คิดว่ามีจึงมี คิดว่าไม่มีจึงไม่มี คิดว่าใช่จึงใช่ คิดว่าไม่ใช่จึงไม่ใช่ คิดว่าถูกจึงถูก คิดว่าไม่ถูกจึงไม่ถูก มันเป็นเล่ห์กลของความคิดทั้งหมด ความคิดกับผู้ที่รู้ความคิด คือความคิดด้วยกันเอง คิดว่านี่คือความคิด คิดว่านี่คือผู้รู้ความคิด จึงมีความคิดกับผู้รู้ความคิดขึ้นมา ผู้รู้และสิ่งถูกรู้ เกิดมาจากความคิด พอคิดขึ้นมาว่านี่คือผู้รู้ นี่คือสิ่งที่ถูกรู้ จึงมีผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ขึ้นมา ทั้งผู้รู้และผู้หลง ก็เกิดมาจากความคิด พอคิดขึ้นมาว่านี่คือผู้รู้ นี่คือผู้หลง จึงมีผู้รู้และผู้หลงขึ้นมา ความคิดกำลังหลงความคิด มันไม่ใช่ทั้งว่าง หรือไม่ว่าง ไม่ใช่ทั้งมี หรือไม่มี ไม่ใช่ทั้งใช่ หรือไม่ใช่ ไม่ใช่ทั้งกลาง หรือไม่กลาง ทุกอย่างที่สุขสำคัญมั่นหมาย สิ่งนั้นล้วนแต่ตกอยู่ภายใต้กลไกของความคิดทั้งหมด เป็นมายาทั้งหมด ทั้งมีเราอยู่ ก็คือความคิดคิดขึ้นมาว่ามีเรา ทั้งไม่ได้มีเราอยู่ ก็คือความคิดคิดขึ้นมาว่าไม่ได้มีเรา ความคิดกำลังหลงความคิด ไม่มีเราเป็นผู้รู้ ไม่มีเราเป็นผู้หลง ความเป็นเรานั้นว่างเปล่าอยู่แล้ว เพียงแต่ความคิด ที่สรรสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาแวดล้อมตัวเอง แล้วหลงตัวเอง ความจริงไม่มีใครได้ ไม่มีใครเสียอะไรเลย มันว่างเปล่า เพราะฉะนั้น ความรู้สึกทั้งหลาย อาการทั้งหลายที่เกิดขึ้น ล้วนแล้วที่เป็นธาตุของธรรมชาติ เหมือนสายลมและแสงแดด ส่วนความหมายว่าเบาหรือไม่เบา นิ่งหรือไม่นิ่ง เป็นเรื่องของความคิดทั้งหมด ปรุงแต่งขึ้นมาทั้งหมด ทั้งผู้คิดกับผู้รู้ความคิด ก็คือความคิดด้วยกันเอง ผู้รู้คือความคิด ผู้รู้คิดกับความคิดคือสิ่งเดียวกัน ถ้าไม่มีความคิดย่อมไม่มีผู้คิด ผู้สังเกตคือสิ่งที่กำลังถูกสังเกต